สิบ พระเหรียญเกจิดังจังหวัดตาก หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อศิลป์วัดมะเขือแจ้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อครูบาวังวัดบ้านเด่นจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สาม เหรียญรุ่นแรกครูบาสร้อยวัดมงคลคีรีเขตจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแขกวัดสันปาลานจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ปันวัดแม่ยะจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อตุ่นวัดเชียงทองจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เจ็ด เหรียญพระรัตนรังสีหลวงพ่อพระมหาวิบูลย์วัดโพธิคุณจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แปด เหรียญรุ่นแรกครูบาคำเทพวงศ์วัดแม่กูจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสายทองวัดท่าไม้แดงจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อธรรมยปีจัดสร้างไม่ทราบแน่ชัด ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ